คำเตือน วิดีโอนี้อาจมีเนื้อหาและวาจาที่ไม่สุภาพเรียบร้อย เด็กทารกและสตรีมีครรภ์ควรตามผู้ปกครองญาติพี่น้องทั้งหมดในบ้าน มากดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ก่อนเข้ารับชมคลิปต่อไป
ครับ วันนี้เราเข้ามาหาของกันยามค่ำยามคืนนะครับ อันนี้ต้องปิดไฟหนึ่งเนาะเพราะว่ามันมองหน้ากันไม่ค่อยเห็นนะครับ option เราไม่พร้อม วันนี้เรามาหาหน่อโจดเหมือนเดิมครับ พอดีขับรถผ่านมาเส้นนี้นะครับ นี่เดี๋ยวเราให้ดู นี่นะครับ มาใกล้ๆอีตากล้อง นี่นะครับโอ้ยโอ้ อันนี้ตัวนี้ใช้ได้อยู่เนี่ยตัวนี้ขนาดกำลังสวยเลยนะครับ คลิปก่อนหน้านั้นจะเป็นหน่อโจดธรรมดา อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกไผ่อะไรผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ เพราะว่า ก่อนหน้านั้นเราเคยมาหาแล้วครั้งหนึ่งวันนี้เราบังเอิญขับรถผ่านมานี่มีตัวน้อยอันนึงกำลังเกิดตามมา แต่ตัวนี้เราจะปล่อยให้เขาโตไปก่อน นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปก่อนหนึ่งอัน ดีครับวันนี้ได้มีดคม ครั้งก่อนเราไม่มีนี่สวยๆแล้วครับวันนี้ เดี๋ยวเราจะไปวนดูข้างหน้าอีกนิดหนึ่งตากล้องนำไป พื้นที่แคบมากครับวันนี้ มุดเยอะไม่ได้เดี๋ยวมันจะบาดกัน เดี๋ยวเราจะมาสำรวจดูกอนี้ก่อนมันมี อีกไหมหรือจะมีแค่อันเดียว โอ้ยมีแต่อันน้อยๆครับพี่น้อง นี่มีอันน้อยอันหนึ่งนี่ อันนี้เดียวยังใช้ไม่ได้ นี่มีโอ้ยเขาไปเก็บไปเยอะเลยพี่น้องเอ้ย นี่ครับโอ้ยเสียดายมากเลย ธรรมชาตินะครับเขาบ้างเราบ้างนี่1 2 3เขาเอาไปหมดแล้ว นี่ตัวนี้กำลังเกิดมา นี่เราจะเก็บไว้ก่อน เนาะ ใครโชคดีก็มาได้เข้าไปเดี๋ยวเราจะไปดูก่อนนู้นนะครับมาเรามาเจออีกหนึ่งหน่อแล้วนี่เห็นไหม นี่ครับอันนี้จะอยู่ลึกหน่อยนึง มันจะได้ตัวไหมเนี่ย โอ้ ตอนนี้ก็ กลางค่ำกลางคืนนะครับฝนก็เริ่มรินแล้วด้วย นี่อันนี้อันเฉยๆ แก่หรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวไปดูที่บ้านแล้วกันนะ นี่ ได้แล้วครับ2 อัน เดี๋ยวเราเดินไปดูกอต่อไปอีกนิดนึง โอ้ นะครับป่าไผ่ครับเดินต้องระวังน้ำก็เยอะ นี่ครับ โอ้ยน้ำเกาะหัวแล้ว โอ้นี่ มาดูตัวน้อยครับ โอ้โห น้ำเยอะมากนี่อันนี้ตัวน้อย ตัวน้อยแต่ เดี๋ยวจะขุดดูเขาก่อน ว่าเขา อยู่ลึกแค่ไหนเอ่ยอู้อันนี้มันจะ ลึกอยู่นะ นี่นะครับอุปกรณ์เราก็มีอันเดียวนี่แหละ ข้างล่างลึกอยู่ครับ
ขุดเลยขุดเลย
บ้านปะเนี่ย
โอ้ ขุดให้มันได้ลึกๆนะ
โอ้สำนีแหละครับพี่น้อง ให้เขาออกลูกออกเต้าต่อ
ขุดตีดขุดให้มันได้ลึกๆอู้ขุดอะไรตื่นแท้
นี
โอ้นั่น่น่ะดูข้างล่างอีกตั้งลึกไม่ยอมขุด
น้ำเกาะหัว
โอ้ขุดอีกโอ้
ขุดแล้วก็แงะมาแล้วขุดได้อีก
โอ้ขุดอีกหน่อยหนึ่งไว้นั่นน่ะ
กลัวมันไม่เอาหรอกเอาแค่นี้แหละ
โอ้
กินเยอะไม่ดีนะครับ
ดูอ่ะได้หน่อยเดียวเองพี่น้อง
นี่ฮะ
นี่น้อง
เห็นแค่นี้ขุดไปก็ได้มาอีกครึ่งหนึ่ง
โอเคครับ
นี่ได้แล้ว 3 หน่อ
ลุยกันครับ
อ่ะไป ที่เราไปเดินหากันมา นี่ ได้มา3 หน่อจริงๆครับ3 หน่อทีนี้มันจะเป็นไม้ไผ่อะไรก็ไม่รู้เขาเรียกไผ่อะไรไม่รู้อันนี้นะแต่ทีนี้เรามาเจอแจ็คพอตโอ้เป็นแจ็คพอตที่อยู่ยากลำบากที่สุดเท่าที่ผมหามานี่ครับ นี่คือ ไผ่น้ำชั้นดีเลยนะครับเป็นไผ่ที่ มีอาวุธป้องกันตัวอย่างดีเยี่ยมเลย น้ำล้วนๆครับ เราก็เลยมาเจอนี่นะครับนี่เขา อันใหญ่ อันเดียวนี่มากกว่า3 อันที่ผมได้ด้วยซ้ำนี่ นะครับแล้วอีกอันหนึ่งนู่นๆๆเราจะมองไปเห็นนะครับ ก่อนนี้เราเห็น2 หน่อแล้วมีน้องเขาอีก2 ตัวนี่กำลังหน่อขึ้นมาอันนี้เราไว้ก่อน จะเอาตัวนู้นครับพี่น้องดูทางเข้าผมจะเข้าทางไหนได้นี่ ถ้าเป็นชาวบ้านชาวช่องเขาก็บอกว่าถ้ามันยากไปซื้อกินใช่ไหม ผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันตอนนี้ผมก็ท้อๆอยู่ผมทำไมผมต้องมาลำบากยากเย็นอะไรกับไอ้หน่อไม้ 2-3 อันนี้
เอาเฮ้ย เพื่อพี่น้องเราเว้ย
โอ้อะแล้วเราจะมาเริ่มเก็บกันแล้วนะครับ
เอาลองดูครับพี่น้อง
นี่นะครับดูทางเข้าผม
หยับนะหยับเฮ้ย
โอ้ยชีวิต นี่นะครับยังไม่ได้ไปไหนเลยครับยังอยู่กับมันอยู่เลย
เขาเรียกอะไรเนี่ยภาษาเขมรเขาเรียกอะไร
นี่ อันนี้เขาเรียก ตะเปียงเปรยใช่ไหม
เปียงเปรย
เรียกอะไรไม่รู้ผมคนไทยครับผมคนไทย
เปียงเปรยกันแต่เปียงเปรย ไอ้ตึกก็
อ่ะนะครับลองดูก่อน
พยายามพูดไว้สิ
แข็งปุกพี่น้องเลย โอ้ไอ้นี่ก็ทิมแตงกันเหลือเกิน หัวมาสีตัวเองไง นี่ครับ หลายๆคนก็จะคิดไปซื้อเถอะถ้ามันจะยากขนาดนี้ แต่เราชอบความลำบากครับ เพราะชีวิตเราไม่เคยมีอะไรง่ายดูมันแทงผมพี่น้อง โอ้นอไอ้ถูกตัว นี่ครับโอ้โห
ตะเปียงปริกครับตะเปียงเอ้ยไม่ใช่ตะเปียงปริกนะใหญ่แล้วเขาเรียกตะเปียง
ตะเปียงระไซนี่แหละ
เปียงนะครับหน่อไม้
โอ้โห ถ้ามันอยู่โล่งๆมันก็จะเอาง่ายนะครับเหมือนอันแรกๆนี่ แต่อันนี้ ไม่เคยเอาอะไรยากลำบากขนาดนี้มาก่อน เพื่อเราจะไม่ให้คลิปเราเหงานะครับ เราจะเอาอะไรมาให้ดูเรื่อยๆ แม้มันจะอยู่ยากลำบากแค่ไหน เราก็จะไปหามาให้ท่านดู โอ้ใจมือจอ
ออกมาเถอะอี พูดภาษาอะไรฟังยากแท้
โอ้มันอันนี้หรือว่าพี่น้อง มันก็ไปริงจะนับจะหน่อยเนาะ
ก็ตรงนั้นแหละที่แกคนแทง
โอ้โห นะครับแจ็คพอตเราก็จะ กินยากนิดนึง ถ้าได้ไปเนี่ยผมจะกินทั้งเปลือกเลย โอ้ โอ้หนอชีวิต
แกต้องตัด
นะครับเราต้องใช้ ความระมัดระวังอย่างสูงสุด เพราะว่า โอ้มันเกริกเลยนะ
ไม่ขยับเลย
โอ้มือจะได้ โอ้ยันที่สักมาช่วยอะไรผมไม่ได้เลย ดูสิ บังเอิญสักเมตตามาครับไม่ได้สักมหาอุด มันก็เลยไม่มีผลอะไรกับกอไผ่นี่เลย เริ่มจะเกริกแล้วครับ เกริกนี่คือ ค่อยๆมีอาการว่ามันจะออกมาได้แล้ว โอ้ชีวิต
กินได้ไหมเนี่ย
ไม่รู้ครับเราเอาไปทำอะไรยังไม่รู้เลย
แล้วมันเหนียวอย่างเงี้ยจะกินได้หรือ
ครับเราต้องต้มสัก3 วัน 3 คืน โอ้ย วันนี้มา2 คนครับ อีกคนหนึ่งมาไม่ได้เมียไม่ให้มา <laughs> เมียบอกว่าไม้ไผ่กินยากมึงไปกินเลยไม้ไผ่กันพวกบ้า แต่มันไม่รู้ว่านี่คือของดี โอ้ โอ้ถ้ามันจะดีอะไรยากผมไปซื้อดีกว่าเนาะ มือจ้ะ โอ้โห ไม่ดิ้นเลยพี่น้องเอ้ย มือไปจะ โอ้โหพื้นที่เราแคบมากครับ เราต้องมาลำบากลำบนเพื่อกินอะไรอย่างนี้เหรอ
แทงสูงอีกแกแทงต่ำไป
มันแทงได้แต่มันไม่มีพื้นที่ในการขยับตัวไงดูดิ แค่ขยับมือก็โดนแล้ว แล้ว ที่สำคัญคือ เรามีอุปกรณ์มาแค่ชิ้นเดียว ชิ้นเดียวจริงๆครับที่มันไม่ได้เข้ากับหน้างานของเราเลย เอาได้ใช่ไหม ไปกินทั้งเปลือกเลย ใครที่เคยเอาไผ่ที่มัน ง่ายกว่านี้ก็จะเข้าใจ ว่ามันไม่น่าจะลำบากขนาดนี้ ทำไมมันไปหาง่ายๆโอ้มือจ่อ ไม่มีที่เอาจริงๆ ปะโถ คลิปนี้อาจจะนานนิดหนึ่งนะครับเพราะคน ปกติเขาไม่มาเอากันหรอก เนื่องด้วยมันเอายากครับมันก็เลยเหลือรอดมาให้พวกผม รู้สึกว่าวิ่งกรอยจะอายเลย โอ้ไผ่แทงตูดครับ นี่ครับต้องใช้อุปกรณ์เสริม เนื่องด้วยว่ามือเรา เข้าไปไม่ถึง มันมาแล้ว ว้าปลากรอยจะ
ใช่เหรอ
เราได้เข้ามาแล้วไหนออกไปดูผลงานหน่อยสิ โอ้ยอย่าให้อยู่ในน้ำนักเลย
ใช่ไหมนี่
ไม่รู้เหมือนกัน อย่าบอกนะว่าเราไปเก็บอะไรมาแล้วกินไม่ได้ โอ้ย อาการกรุบจะมาสั้นเดี๋ยวเราออกไปดูที่โล่งๆพี่น้อง น้ำเยอะมากข้างในนี้ โอ้ย โอ้
ยังนี่
นี่ครับมีแผลเล็กน้อย สำคัญคืออันนี้มันคือไผ่อะไรครับ กัดจะไหม
มันกินได้แค่ตรงนี้
นั่นแหละ อันนี้พรานครับพราน
ไม่น่ากิน
พรานไม่เคยกิน ไม้ไผ่อะไรแบบนี้มาก่อน คือ ถ้าเราไปซื้อแบบสำเร็จรูปมาพร้อมกิน มันก็จะง่ายครับแต่ง่ายๆเรามักจะไม่ค่อยชอบ เราจะ โอ้โหนี่มันไผ่ ทั้งต้นเลยมั้งนี่กินได้หรือเปล่านี่ โอ้แก่ชราแล้วครับ ผมว่าเหมือนเราจะเก้อครับรอบนี้
ไผ่เหี้ยอะไรครับเนี่ย
เดี๋ยวนะผมจะลอง ปอกเปลือกไม่ลงเลย ใครรู้บอกผมทีครับ ไผ่นี่กินได้หรือเปล่า นี่ครับเปลือกล้วนๆเลยครับ นี่ถ้าคนอื่นเขาไม่เห็นเปลือกก็จะนั่งรอผมไหมนี่ เดี๋ยวนะอีกสักเกรดหน่อยสิ เอา โอ้ยข้างในเหมือนจะ อวบอิ่มอยู่ โอ้ย ชีวิตฉันต้องมากินอะไร ที่มัน โอ้ ตายแล้ว โอ้
แบกไม่ได้
ตายแล้วครับ
แบกไม่ได้
ผมเข้าไปเอาอะไรมาครับพี่น้อง
แบกไม่ได้
ผมพรานอะไรไม่รู้จักไผ่อะไรเลย คือ อะไรเนี่ยผมไปเอาอะไรมาเนี่ยผมต้องเข้าป่าฝ่าดงไปเอาอะไรมาเนี่ยพี่น้องดูสิ ผมเข้าไปในกอไผ่ครับ แล้วผมไปเอาอะไรมาเนี่ย คือ ปกติผมจะหาปลากิน <laughs> ไม่ไปผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ผมไปเอาอะไรมาเนี่ยอีกนิดหนึ่ง <laughs> ข้องใจครับ
กินไม่ได้
โอ้ครับ คือถ้ายายอยู่บ้านแกก็คงจะถามว่ามึงให้กูกินตรงไหนมัน <laughs> ข้างล่างก็ต้นไผ่ครับข้างบนก็ไผ่แก <laughs> คือตัวที่กินได้นี่
โอ้ยตายแล้วพี่น้อง
โอ้ดีนะผมไม่ไปเอาอีกหนึ่งมา เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเราจะเอาให้มัน โอ้ยไม่ไหวครับพี่น้องเอ้ย เหมือนเราไปหาไม้ไผ่มาชำแหละกันนะครับ ดูครับโอ้โห
นี่เด้อพี่น้อง
มันแข็งมัน
ถ้าเจอไผ่อย่างงี้อย่าไปเก็บอีก
นี่ครับดูเปลือกเขาหน้าตาของเขา คือเขาพร้อมที่จะออกแม่แผ่ลูกแล้วครับ ดูนะครับผมตัดออกไปก็เยอะ นี่ถ้าเอาจริงๆที่กินได้นะครับมันได้แค่นี้ <laughs> นี่ มันได้แค่นี้เองครับ โอ้ชีวิตฉัน นี่ครับ ผมว่าเอาเวลาที่ผมหาตัวเนี้ย ไปหาไอ้น้อยๆมาอีก <laughs> จะดีกว่าครับเอาไหมผมต้องเอาไหมเนี่ยอย่าเลยเนาะทิ้งให้ชาวบ้านชาวช่องเขาเห็นความอัปยศของเราเถอะ
ไปต่อกันดีกว่าครับ
นี่ครับ อ่ะเราจะไม่เอานะครับอีกอันหนึ่งเราจะไม่เอา เราจะฝากความผิดหวังไว้กับอันนี้นะครับแล้วผมก็ต้องไปมุดป่าไผ่ให้มันบาดเพื่ออะไรก็ไม่รู้ครับเอาเดินทางต่อครับ คิดว่าน่าจะหลงเหลือให้เราหาบ้างนี่อย่างกอไผ่ทั่วๆไปนะครับเนี่ยมันจะเล็กกว่าไอ้กอไผ่น้ำที่ผมดันทุลังเข้าไปเมื่อกี้ แต่ เรานี่ไงนี่ไงเห็นไหมเห็นไหม เอาง่ายกว่ากันแบบ เห็นครับพี่น้องนี่เห็นไหม อันนี้สวยกว่าใช่ไหมครับ อันนี้สวยกว่ายาวกว่าได้แล้วเดี๋ยวนะเรามาวนก่อน เผื่อมันจะมีอะไรให้เราหาอีก นี่นะครับอีกอย่างเลยนะครับที่สำคัญเลย เวลาเราเข้ากอไผ่แบบนี้นะครับสำคัญก็คือเราต้องดูข้างบนด้วย เพราะว่ากอไผ่แบบนี้มันรกครับมันอาจจะมีงูเงี้ยวเขี้ยวขออยู่ข้างในนะครับเราต้องเช็ค
คืออะไรงูเงี้ยว
งูเงี้ยวเนี่ยก็คือ
กูรู้จักแต่เกี๊ยว
เพื่อนกันกับงูเขียว <laughs> มาเราไร้สาระบ้างมีสาระบ้างแต่เมื่อกี้นี่เฟลมากเลยครับไปเก็บไผ่อะไรมากินไม่ได้ มาแอบดู
ไม่เอาลงได้ไหม
ไม่ได้ครับเราต้องลงดิคือถ้าเราหาอะไรเรามากินได้ทุกอย่างไม่ work ครับพี่น้อง ไหนอันนี้มีไหม นี่มาดูตัวน้อยพี่น้อง อันนี้คืออุ้ยมีตัวใหญ่ด้วยข้างในเห็นไหม
นี่
นี่ตัวใหญ่อยู่ข้างในนี่แหลมๆอันนี้น้องเขา
เอาน้องก่อนเอาน้องก่อน
เอาน้องก่อนใช่ไหม
เออขุดเข้าไปดิขุดลึกๆครับพี่น้อง
อ๋อเดี๋ยวเรา โอ้ยนะครับอันนี้กินได้ครับเอาไม่ยากเหมือนไอ้ตัวนั้น
ขุดให้พี่น้องเราดูหน่อย
หมดแล้วครับได้แค่นี้ครับนี่คือโคนเขาแล้วนี่เห็นไหม โอ้ถ้าเราไม่มีปลายิงเราก็ต้องมากินไม้ไผ่กันครับพี่น้องช่วงนี้อาศัยชีวิตเหมือนหมีแพนด้า
เป็นหมีแพนด้าเนี่ย
โอ้
หมีแพนด้าก็ไม่กินหรอกไปอย่างงี้
มี ใช่ไหม นะครับก็นอกจากหมีแพนด้าก็นี่แหละก็พวกไอ้หน้าหมีนี่แหละครับ
นี่ตัดตรงนี้ดิ
นี่เดี๋ยวเอานั่นก่อนเหรอโอ้ข้างหลังเมื่อกี้ผมเห็นข้างหลัง
เออ
ไหน
ใครจะเห็นล่ะ
ก็ไม่รู้ก็จะพาไปดูไง
นี่เอาไอ้ที่เห็นกัน
นะครับนี่ตอนนี้คือ ตั้งแต่เจอไม้ไผ่ใหญ่ครับ
นี่มันมีคนดูไป
เสียอาการหมดเลย
คลิปนี้จะมีคนดูไหม
ไม่รู้ เอายากไปอันนี้ แต่ก็ยังไม่ยากเท่านั้นหรอกครับ อันนั้นนี่ยากจริง อันนี้มันอยู่ในหลืบที่ นะครับเพื่อนที่ผมชวนเข้ามานะครับเพื่อนร่วมอุดมการณ์ด้วยกันเขาคงจะดีใจครับที่เป็นพาเข้ามาวันนี้ ถ้าเขารู้ว่ามาแล้วเป็นอย่างนี้เขาคงจะผิดหวังมาก โอ้ย
หยับนะ
อันนี้บิจะอีทโอ้อันนี้มันแคบครับ ได้แล้วได้แล้ว มับนี่เห็นไหม
กินได้จริงไหม
นี่กินได้ผมมั่นใจว่าต้องกินได้สิ คือถ้าหากันขนาดนี้แล้วต้องกินได้ครับแต่อันเมื่อกี้
ไหนลองกินให้ดูหน่อย
ผมไม่ใช่เบกิวด้วยสิ <laughs> เอามาดูตัวน้อยก่อนมาแล้ว โอ้ย นี่เห็นไหมนี่ลูกเขาเดี๋ยว
โอ้โห ไหน
มันเล็กไปไหม
เอาไปเถอะ
แต่เนี่ยที่ผมจะมาเอาคือเอาตัวนี้
เอาพี่น้องเอาไหมครับ
เอาพี่น้องบอกว่าเอาโอเคเอาผมไม่เหลือลูกเต้าหรอกกอยใครละ โอ้ งาจีดละ นี่ไปเบาะตัวเวียนซอนเจรละ
กินเปลือกมันนั่น
โอ้มันก็ น่ารักครับพี่น้องดีกว่าหน่อโจดร้อยหนึ่ง อ่ะนี่อันต่อไป คือโอ้มันก็จะแคบๆนี่นะ เอิดมันเคยด้วยนี่ นี่เห็นไหม เราได้มาอีกหนึ่งแล้วนี่ ถือบ้างสิ เริ่มจะ มีความสุขกับการหาแล้วหลังจากที่เราไปหาไผ่ อะไรก็ไม่รู้มา นี่ครับกอไผ่เขาก็จะเป็นแบบนี้ กอไผ่ไม่ใหญ่มาก ไปดูกอนู้นมาครับมาตามผมอีกแล้วครับ เดินมาไกล นี่เห็นไหมมา อยู่ใกล้ๆโอเคข้างบนปลอดภัย นะครับอันตรายอันตรายนี่พี่น้องนี่เห็นไหม ที่ผมบอกว่ามีคนมาเอาก่อนเรา นะครับเนี่ยไอ้ลูกเล็กเด็กแดงก็มีนะครับ นี่อันนี้ที่เราจะเอามี2อัน โอ้ยนะครับพยายามหาแล้วมาเขี่ยเอาเด้ออย่าใช้มือเด้ออันตราย กลางดึกกลางเดินนะครับหลายๆคนสงสัยทำไมไม่หากลางวันกันวะพวกนี้ สนุกอะไรกับกลางคืนไม่มีเวลาครับ เพราะว่ากลางวันเรานอน <laughs> นอนเป็นส่วนมากครับกลางคืนก็นอนไม่หลับทีนี้
นอน นอน
ก็เลย ต้องออกมานี่ครับได้แล้วหนึ่งชิ้น นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเป็นผู้ชายกลางคืนครับกลางวันก็เป็นผู้ชายเหมือนกันครับ แต่เป็นผู้ชายที่ขี้เกียจจะนอนส่วนมาก อ้าย นี่ไหนดูซิ นี่เห็นไหมนี่ ผิวขาวๆสูงยาวอาดลาดปาดโทปาดนะ ไปต่อพี่น้อง
อะไร
ไม้ไผ่ <laughs> ไม่ไผ่นะหน่อไม้น้อยของเรานะครับ ที่เราเดินหาไปวันนี้เราจะเดินทางกลับแล้วครับ เพราะว่า วันนี้เรารู้สึกว่า จะแห้วนิดนึงนะครับ เพราะว่าเท่าที่เรามานี่ เจอกับ รอยที่เขาเก็บกันไปก็ไม่ใช่น้อยนะเท่าที่ผมดูนี่ก็ โอ้น่าจะได้กันเยอะเลย อันนี้คือทางที่เราจะเดินไปหารถนะครับ ป่าของเราก็จะอยู่ฝั่งนี้เนี่ยเห็นไหม ก็จะดูยากนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าเป็นกลางคืน เราก็จะเดินบนทางกลับบ้านนะครับไปหารถ วันนี้เรามาก็จะเสียเฟลหน่อยนึง เพราะว่าเจอรอยที่เขามาหากันนี่อู้เยอะมากเลยครับรอยที่เขาหักไป ส่วนที่เราได้มาก็แค่นี้ครับ ก็จะเอาไปทำกับข้าวเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะว่าเราได้กี่หน่อ หลังจากที่เราไปเก็บไม้ไผ่อะไรก็ไม่รู้มานะครับ เข้าป่าฝ่าดงไป ให้น้ำเกาะกันนะโอ้ทรมานมาก
เนาะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาสรุป นี่คือผลงานของเรานะครับ นี่คือผลงานของเราทั้งหมดนะครับ ที่เราเดินในป่ากลางคืนนี้นะครับ ในบรรยากาศที่ฝนกำลังจะรินๆนะนี่คือผลงานของเราทั้งหมดนะครับช็อตหลังๆก็จะเป็นนี่นะครับ 2-3 อันนี้ นะครับ แล้วก็จะเป็นตัวเล็กๆ ที่เราได้มาก่อนหน้านี้กับไม้ไผ่อันใหญ่มากที่เราไปเอาแล้วใช้ไม่ได้ <laughs> ไม่รู้ผมเอาไผ่อะไรมาก็ไม่รู้นะครับ เราทุ่มเทมาก วันนี้เราได้มา เป็นจำนวนแค่พอกินนะครับ เพราะว่า เราก็จะเอาแค่พอกินนะ เพื่อจะให้พ่อแม่พี่น้องเราได้ดูอะไรกันเรื่อยๆนะครับ อาจจะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็ติดตามกันนะครับ กดไลค์กดแชร์กันไป Subscribe สับมะกรูดมะนาวอะไรก็สับกันไป วันนี้ช่องนะครับออกล่าหากินของเรา วันนี้เอาไม้ไผ่น้อยๆมาฝากกันนะครับ ก็หวังว่าพ่อแม่พี่น้องนะจะกดติดตามดูนะครับ แล้วก็กดไลค์ให้นะครับ ผมวันนี้ทีมงานของเรานะครับกับพรานที่ไม่มีประสบการณ์นะครับ ยังไม่กล้าเรียกตัวเองว่าเป็นพรานเต็มตัววันนี้ก็จะจากลากันนะครับ กับไม้ไผ่น้อยๆนะครับแค่นี้นะครับ ผมอย่าลืมนะครับ หากต้องการที่จะดูอะไรให้เราล่าอะไรนะครับ สามารถคอมเมนต์มาได้ นะครับ ว่าอยากดูอะไรอยากล่าอะไรนะครับ วันนี้เราเหงาเราไม่มีอะไรทำนะครับ เราก็เลยออกมาหาไม้ไผ่จากปกติเราจะเป็นพรานน้ำครับออกล่าหาปลาหานู่นนี่นั่นของเราไปเรื่อย วันนี้เราก็จะมาหาไม้ไผ่นะครับ แก้ขัดไปก่อนนะ นะครับ อย่าลืมนะครับ ต้องการให้เราหาอะไรชอบอะไร ให้เราไปดำน้ำยิงปลาในทะเลอะไรก็ว่ากันไป เราก็จะไปให้พ่อแม่พี่น้อง วันนี้จากลากันนะครับกับ นี่นะครับไม้ไผ่น้อยๆนะครับ อย่าลืมนะครับ ติดตามด้วยนะครับ ช่องออกล่าหากินครับ ขอบคุณครับ